พี่ปรางกับพี่เจมาแล้ว
ดาราหรือ hardcore ดีล่ะ
ตายแล้ว ไอโอ
อุ้ย อุ้ยเจ้านี่
สวยแล้วไงปัน
ภาพสวยมาก อืมเนาะ
โตมากค่ะน้องสาวไปเดินแก้ผ้าในห้องใคร
<laughs> ทำบ่อยอย่างเงี้ยเหรอ
คู่นั้นคู่โปรดตลอดกาลเลยนะคะ
อุ้ยหลังสวยมาก
โอ้
<laughs>
ตายแล้ว
ไม่ได้เขินอะไรนะ
พลอยพิชา ที่เป็นดาราเหรอ
เขินกันเอง
เออ
ตัวจริงสวยไหม
สวย ออร่าจับสุดไลสุด
โอ้โห
ไม่น่ารักอ่ะ
อุ้ยทำน่ารักดีเนาะ
และที่สำคัญ
ตัวหอมมาก แล้วไงต่อ
ประเด็นก็คือ ในห้องของเธอมีรูปของพี่เพทาย ไอคนที่เชิดเงินฉันไปล้านหนึ่ง ฉันว่า พลอยพิชชาคนเนี้ย จะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับพี่เพทายแน่ แล้วถ้าฉันอยากได้เงินล้านหนึ่งคืน ก็ต้องไปสืบจากพี่พลอยคนนี้แหละ
ยังไงวะ
ก็ใช้เสน่ห์สิคะ พี่พลอยคะปันน่าจะทำต่างหู
ตลกอ่ะ
อุ้ยขาพี่ไอยาวไอ้ยขาพี่ไอมียาวมาก
หายในห้องพี่พลอยอะค่ะ พี่พลอยช่วยปันหาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ยาวเกิน
อุ้ยซีนี้เราอยู่ข้างบนนะ
ใช่
เราซื้อบัตรลอยดูอยู่ข้างบน
<laughs>
กองเชียร์ค่ะพี่พลอย
ยังมีมีภาพเบื้องหลังซีนนี้อยู่เลยค่ะ
เออ
หรอเออจะต้องขอ
ใช่อันนี้หรือเปล่าคะ ระวังนะ แกจะตกหลุมรักเขาซะเอง
ไม่มีทางจ้ะระดับนี้แล้ว ว่าแต่ พี่ปรางกับพี่เจ รู้จักพี่พลอยได้ยังไงอะคะ
พี่ปรางกับพี่เจมาแล้ว
แล้วพี่ตอบล่ะดาราหรือ hardcore ดีล่ะ
เฮ้ยเจตรงกันเลยอ่ะ
ที่รักที่รักรู้ใจเขา
น่ารักอ่ะ
เหมือนตาข้างบ้าน
ปันซื้อให้พี่พลอยค่ะ
พี่ไม่กินของหวาน
แต่เจ้านี้ปันรอตั้งสามเดือนเลยนะ นี่แน่ ขอร้อง
นี่แน่
ปันกินเองก็ได้
กินจนอิ่มอ่ะเนี่ย
จะยอมรับได้หรือยังว่าชอบผู้หญิง
ป้าข้างบ้าน
แกขำจนจะทำให้ฉันต้องขำตามเลย
จุ๊บเหมือนเด็กเพิ่งหัดจูบเลยนะคะ
ขนลุก
แต่พี่ว่าคนแรกของปันนะ หาคนที่ร้ายน้อยกว่าพี่พลอยจะดีกว่า
คนนี้ใครคะเขายืนกอดใครอ่ะ
เขายืนกอด
คนที่นั่งกดโทรศัพท์อยู่
หัวแม่ง
น้องไห้โอ้
ถ้าแกยังจะเล่นแบบนี้ต่อไป งั้น ฉันขอแช่งให้ แกรู้สึกกับเขา มากกว่าหนึ่งร้อยเท่า
อุ้ยภาพสวยจัง
ภาพสวยมาก นอกเซตเนี้ยน่ารักเซตข้างนอก
อุ้ย
ชอบอ่ะ
ขนลุกกันดูดิ
ไม่เขารู้เหมือนกัน
น่ารัก อ๋อ อ๋อ
วาย
อุ้ยชีรู้
ปันจะมาแบบนี้ งั้นพี่เล่นด้วยก็ได้ค่ะ
วาย
ชีรู้
ชีรู้
ชีรู้ ชีร้ายมาก สวยอ่ะ
เย้
สวยมากค่ะทุกคน
สวยมากค่ะ น่ารักมาก
สวยค่ะสวยสวยแบบที่คิดไว้เลยสวยกว่าที่คิดด้วยเพราะว่าเราแบบไปเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาถ่ายกันแล้วก็มีภาพไว้ในหัวว่ามันน่าจะประมาณนี้แต่ภาพที่ออกมาคือสวยกว่าที่คิดไปอีก
ใช่ อืม รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเหมือนไม่ได้เล่นเองเลยค่ะเหมือนเหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบเป็นผู้ชมท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกรู้สึกแบบอยากดูอยากดูเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
น่าติดตามมากเลยเนาะค่ะ
น่าติดตามใช่เนาะค่ะเนาะค่ะ
ใช่ เนาะค่ะ
น้องปันน่ารักมากเลยค่ะ
อืม
ทุกคนก็แบบดูแบบสนุกสนานมีฉากที่แบบเล่นไพ่นั้นก็น่ารักดี มีหลายฉากที่เรารู้สึกว่าเราชอบ ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะ เอ่อเรียกได้ว่าแตกต่างจากเดิม พอเล่นกับน้องเหมือนฝันนะคะ
ค่ะ
เหมือน
อุ๊ยรู้สึกหลายอย่างค่ะ อันแรกก็คือประทับใจแล้วก็ตื่นเต้นใช่ เหมือนที่เกรซบอกว่าไม่เหมือนกับเราแสดงเองเลยค่ะ เหมือนแบบเรายังอยากติดตามเลย เรายังอยากรู้ต่อก็คือ ใช่สนุกแน่นอน
ลอยไปเลยค่ะ
โอ้โหอัดเกรซให้เท่าไหร่เต็มสิบ
Infinity ค่ะ
โอ้โห แล้วมันจะมี
แล้วคนอื่นจะตอบอะไร
งั้นงั้นงั้นหนูของั้นหนูสองคนขออนุญาตก๊อปปี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันติดตามซีรีส์เรื่อง Player นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าในเรื่องนี้นอกจากเรื่องราวของความรักแล้วเนี่ยยังมีเรื่องราวอื่น ๆ ผสมให้เห็นกันอีกมากมาย ก็อยากฝากติดตามด้วยนะคะ เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ พี่พลอยกับน้องปันรออยู่นะคะ
เจปางรออยู่นะคะ